เราเรียกว่า เรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่แบบเอออย่างนี้สิที่อยากดูที่อยากเห็น ซีรีส์วายในแบบที่มันแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็จะแบบเขาเรียกว่าได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น จากคนที่ชอบดูสายวาย support สายวายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พวกเราก็จะเสิร์ฟความเป็นวายที่เป็นวาไรตี้ให้กับทุกคนได้ดูค่ะ
โอ้โห จะบอกว่าเราเสิร์ฟทุก
จะให้พูดเหรอ
EP อยู่แล้ว EP นี้ยิ่งเสิร์ฟเข้าไปใหญ่เลยครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีความ วุ่นวาย มีตัวละครบางตัวที่เพิ่มเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรื่องมันยิ่งน่าค้นหา
อ่า
น่าติดตามขึ้นไปอีกครับผม
นะครับว่ายิ่งดูเนี่ยมันจะยิ่งเข้มข้นน่าสนุกน่าค้นหานะครับโดยเฉพาะ EP ที่3เนี่ยเราเพิ่งทิ้งปมไปว่า เราเพิ่งทิ้งปมไว้ว่ามีผู้หญิงเข้ามาในบ้านนะครับผมก็
อืม
ใช่
มารอดูความวุ่นวายกันดีกว่าว่าผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเจอกันไม่ถูกชะตากันจะเป็นยังไงแล้วถ้าจะถูกชะตากันเขาจะเป็นยังไงใช
อ่า
่
ขอบคุณครับ
5 4 3 2อ่ะวันนี้เป็นที่ที่หกละ
ใช่ค่ะ เรามาเจอกับน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์เนาะตอนนี้เราอยู่ที่มหอการค้ากับคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
เป็น ที่ที่6แล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ
โหน้องๆสนใจมาก
โหน่ารักมาก
เนาะตื่นเต้น
คึกคัก
น้องน่ารักมาก
สุด
ใช่ครับ คือด้วยความแบบว่าตรงสายของน้องๆ
ให้การตอบรับดีมาก
ใช
ใช
ด้วยครับ ตอนนั้น่น้องก็ให้ความสนใจมากๆเลยครับ
่
แล้วก็
ใจฟูเลยอ่ะ
รอบนี้เป็นรอบที่สายตาทุกคนเปล่งประกายแล้วก็ตั้งใจกัน่ตอบคำถามมากๆเลยครับ
ใช ใช่แล้วใจฟูมากแบบว่าทุกคนน่ารักมากครับ
อ่า
อืมอ่ะเป็นไงบ้างเห็นน้องแบบให้ความสนใจมี ทักถามพวกเราด้วย
นิวว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกับเราด้วยที่ได้แบบได้มาพูดคุย
ๆใช่ครับ
ได้มาแนะนำประสบการณ์ของการถ่ายทำเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม
แล้วก็ทำไมถึงเกิดเป็น A(ir) Moment และทำไมถึงนิวถึงเกิดค่ายขึ้นมาค่าย BBD แล้วก็ทำไมคุณถึงจะต้องมาดูซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ใช่
อืมมันเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับที่สำคัญก็คือได้บอกเทคนิคหรือว่าความรู้ที่เรา
อืม
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่เราผ่านมาจากการที่ทำงานเบื้องหน้าอะไรเงี้ยก็บอกน้องๆเทคนิคหลายๆอย่างให้กับน้องๆเลยครับผม
นิวชอบนะชอบการที่แบบ เราได้มาทำกิจกรรมแบบเนี้ยมันนึกถึงตอนที่แบบเ
อืม
เราเรียนอยู่
ราเรียนอยู่แล้วมีใครที่แบบ
ใช่
อืม
มาให้ความรู้กับเราที่
ใช่
ใช่
แล้ว
โรงเรียนเรา
ครับ
ก็สร้าง inspiration ให้กับเขาเอาจริงๆตอนเรียนก็ไม่ได้มีโอกาสเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าน้องๆอ่ะไม่อยากจะไม่กล้าใช้คำว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอกันและกันดีกว่าครับผม
มันดี ใช่ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะทำถึงเป็นไหมคะออนไป3 EP แล้วกระแสเป็นไงบ้างคะ
EP ที่ 3มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
อืม ใช่ครับผม เข้มข้นมากแบบว่า
อ่ะ อืม
มี โอ้โหจะบอกว่าเราเสิร์ฟทุก
จะให้พูดเหรอ
EP อยู่แล้ว EP นี้ยิ่งเสิร์ฟเข้าไปใหญ่เลยครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีความ วุ่นวายมีตัวละครบางตัวที่เพิ่มเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรื่องมันยิ่งน่าค้นหาน่าติดตามขึ้นไปอีกครับผม
อ่า
อืม
ใช่
แล้วเป็นไงบ้าง แฟน
จริงๆก็มีกระแสมาเรื่อยๆนะครับผมแบบเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันยังไงต่อหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันเริ่มคลายปมปัญหามาเริ่มแล้วล่ะครับผมว่า แต่มันก็จะจุดประเด็นปมใหม่เหมือนกันเพราะว่า EP 3ที่จบไปก็คือจะมีแก๊งผู้หญิงเข้ามาเขาก็ถามกันแล้วว่าเอ้ยนี่จะเกิดอะไรขึ้นต่อเพราะว่าจริงๆเขาเรียกว่าคาดเดาอนาคตไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้เหมือนแบบเรื่องไหนเลยครับผมบอกเลยว่ารอติดตามชมนะครับ
ๆอ่ะ spoil หน่อยค่ะอ่ะ EP 4อาทิตย์นี้มันจะเข้มข้นขนาดไหน
ครับผมก็ต้องบอกนะครับว่ายิ่งดูเนี่ยมันจะยิ่งเข้มข้นน่าสนุกน่าค้นหานะครับโดยเฉพาะ EP ที่3เนี่ยเราเพิ่งทิ้งปมไปว่า เราเพิ่งทิ้งปมไว้ว่ามีผู้หญิงเข้ามาในบ้านนะครับผมก็
อืม
มารอดูความวุ่นวายกันดีกว่าว่าผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเจอกันไม่ถูกชะตากันจะเป็นยังไงแล้วถ้าถูกชะตากันเขาจะเป็นยังไง
อ่
ใช
ใ
า
่
ช่
ก็เรียกได้ว่าพอมีผู้หญิงเข้ามาก็ยิ่งเข้มข้นเจ้มจนเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่านักแสดงหลายๆท่านที่มาแสดงด้วยก็คือมากฝีมือทั้งนั้นนะครับแล้วก็ปมปมต่างๆเนี่ยก็จะแบบว่ายิ่งแบบ ผูกเข้าไปพัวพันนัวเนียกันเข้าไปอีกนะครับผมใช่
ใช้คำว่าเป็นเวอร์ชั่นเราในแบบผู้หญิง
ใช
ใช่เป็นเราในเวอร์ชันผู้หญิงครับ
่ใช่ครับ
ใครเป็นใครบ้างเนี่ย
ผม
ใช่ครับ
ไปเดาเอาครับ
ต้องไปเดาเอา
อ่ะผู้จัดเป็นไงบ้างกระแสตอบรับดีมาก
ก็ ดีใจค่ะที่ เราเรียกว่า เรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่แบบอย่างนี้สิที่อยากดูที่อยากเห็น ซีรีส์วายในแบบ ที่มันแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็จะแบบเขาเรียกว่าได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นจากคนที่ชอบดูสายวาย support สายวายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พวกเราก็จะเสิร์ฟความเป็นวายที่เป็นวาไรตี้ให้กับทุกคนได้ดูค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะอาทิตย์นี้ EP 4
ครับผมก็อยากจะฝาก AIR Moment The Series โอกาสอากาศของเราด้วยครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP 4 แล้วก็ทุกคนก็ฝาก EP 4 ด้วยนะครับผมจะบอกว่าเข้มข้นแน่เพราะว่า EP 3 เนี่ยก็เปิดมาก็มีกลุ่มตัวละครเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมทุกวันอาทิตย์ช่อง 9 กด 30 เวลา 5 ทุ่มนะครับ สามารถดูเวอร์ชัน uncut อันนี้บอกเลยว่าเป็นเวอร์ชัน uncut ที่ แซ่บมากใช่ครับผมก็อยู่ในวิวนะครับผมวันอาทิตย์5ทุ่ม55 เหมือนกันครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ